สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวแลยตั้งประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังทยเบอร์สุกุสุสคนนะซึ่งเมื่อเศร้านนอนเลยเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นนะนานคลหลงเวียงจันทร์เนาะบ้านผักขาวเนาะเห็นให้มีผู้เสียชีวิตทั้งนึงคนก็คือเมียเจ้าของบ้านนั่นเองนะก่อนอื่นเขาก็ต้องขอแสดงความเสียใจยนะกับครอบครัวพื้นที่สูญเสียมีอันเป็นที่รักนะกับล,ลูกสาวของอแม่เพื่อนเนาะที่เพื่อนได้จากไปเนาะ ตามในงานข้าวเนาะเขาบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะเห็นให้เกิดไฟไหม้แล้วก็อเอาตัวเองออกมาบุทันนะผัวระบอกนะอันนี้ตามที่เขาเขียนข้าวตามที่เขาโพสนะผัวเราเป็นคนโพสบอกว่าเมียเราหันอ่อกมาพร้อมกับเราแล้วนะและที่นี่หันเมียเราหันกลับเข้าไปเอาเงินเอาคำหรือว่าเอาของที่มีค่าอยู่ในนั้นแต่ออกมาบ่าได้แต่อีกฟังหนึ่งนะ กับอกว่าเมียเราหัน่ะยังบุหันได้ออกมาน่ะอ่าแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้นเห็นเกิดควันไฟไหม้เขาก็เลยทุบหน้าต่างันเข้าไปส้อยเหลือเอาผัวแล้วออกมากับลูกเล้าหัน่ะก็เหลือแต่เล้าอยู่ทางในนะมันมีสองฝั่งสองฝานะการเกิดกระแสเสียงวิพา์วิจารแล้วก็มีพ่วงโมดูโมเดวโมเก่าคิก้ากันขึ้นมา ทรงหงศพตั้งอยู่ทางหน้าหันแบบว่าบวดีบุษั้นอันพวกฮองจุ้ยต่างๆกันนะนะอันนั้นก็เป็นพามเสื้อของแต่ละคนหรอกว่ามีหลายคนตั้งคําถามว่าเป็นอย่างบ้านลูลานะเขาเลยหารูปะนั่นเป็นอย่างคือบ่มีระบบแบบว่าอันตัดไฟอัตโนมัติหรือว่ามีระบบที่มันป้องกันดีกว่านี้ยุประเทศลาวนะตอนนี้ฮันทาจะเห็นว่ามีการเกิดไฟไหม้ขึ้นดูดูหลายที่สุดนะแล้วก็เมื่อเศร้าี่ก็มียู่ภาคเหนือคือกันนะไหมบ้านคนนะ แล้วก็มีไฟไหม้เสาไฟนะสองบ่อหนะเพราะว่ายังสาเหตุที่ไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรเกิดจังอย่างนบ้านี้คะสาเหตุที่ไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าเวลาอันไฟขนากระแสเขาปล่อยกระแสไฟมาเดียวมาติดติดดับดับนะแล้วก็มาบวสม่ำเสมอกันแล้วก็สายไฟที่เขามาใส้อยู่ในประเทศมันใส้เป็นสายไฟที่บรได้มาตรฐาน มันเจนให้เวลาเขาเปิดกระแสไฟมาแล้วกระแสไฟมาอพอมมาติดดับๆมันติดอด,ดับนะมาโจดใช่กันละกัมาบอสม่ำเสมอเห็นให้ไฟมันจุดจุดจุดกันละเกิดกระแสประกายไฟให้ไฟฟ้ารัดวงจรขึ้นมาให้เกิดไฟไหม้ไหมบ้านไมหมเฮือนของปัสสาขึ้นมานะคือบางครั้งนะเฮือนนะของคนที่มันรวยกระแท่แต่ว่าในเมื่อที่เจ้ายัางใส่ระบบที่อากงเตอร์ไฟมันยังระบบเก้าอย่างกเก้าอยู่นะ บางทีมันกระข้างเ้อนะมันสามารถเน้นให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมันสามารถเน้นให้เวลาเกิดไฟไหม้ขึ้นมามันก็ไม่ได้ทํางานได้ล่ะนะทางที่ดีเนะเอาสายไฟที่มันได้มาตรฐานเข้ามานําไส้ในประเทศนะสาคัญอีกหนึ่งเรื่องนะรดหลับพึงนะประเทศลาวนะเป็นประเทศที่น้อยๆนะ ควรจะมีรถระเพิงไว้ทุกๆจุดอย่างเส้นตัวเมืองเวียงจันทร์เป็นต้นเด้อเป็นเมืองหลวงนะของประเทศลาวสักมาเนี่ยเออวลาเกิดอันไฟไหม้ขึ้นมานะใช้รถระเพิงนะเขาบอกว่าไฟไหม้ตั้งแต่ตีห้าแต่รถระเพิงมาอันฟ้าแจ้งจังบ้างแล้วจังมานะและ้วจะเอาอย่างรอดแล้วจะเอาอย่างเรือลนะ่ะเดี๋ยวนี้นะไฟไหม้เฮือนของประชาชนคนลาวที่อยู่ในประเทศลาวหเนะ่แทบจะทุกมื้อเลยนะแทบจะทุกมื้อเลยสังเกต มีข้าวออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะให้ไฟฟ้าหันมันเพียงพอนะต่อการนไสาอยู่ในประเทศมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาได้ล่ะนะมันเกิดปัญหากับมันเกิดปัญหาอยู่น้่นนะมันไม่ได้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรนี่ทุกเมือ่อทุกเมื่ออันสายไฟนี่ก็คิดว่าหังหนกสับป่อยละวาการแล่นสายไฟเพิ่นได้ค่ะมะเที่ลาวนะทั้งๆที่เป็นตัวเมืองเวียงจันทร์เป็นอย่างคือบ่ตต้ท่อนะสายน้ำนะเฮดคือประเทศบ้านใกล้เนเคียงบบเห็นสบบนะ บ้านใกล้เงือนเจียงเขามีท่อน้าน่ะที่พร้อมจะใส่ถ้าเกิดว่าเกิดมันมีการไฟไหม้ขึ้นมาเขาพร้อมนะเอาแก้สายหนามาเสียบใส่ตรงอันหัวมันนะแล้วก็เปิดมาไฟนหน้ามันก็พุ่งแหงคืออย่างนี้นะอันนี้มันนะรถด,ดับเพลิงนะทรงใส่ยังไปเติมน้ําอยู่นะยังไปเติมน้ําู่น้ําน้งเอม่ปแล้กลัวจะมาหดนะซ่ากระซ่านะ บ่มีความพร้อมในการห้ามมือทุกสถานการณ์เลยนะประเทศเราเห็นบ่ทางภาคใต้ที่ว่าสองสามมือก้อนนะนะที่เข้าไฟไหม้หะนะที่มีแต่เอาสายยางไปลดน้ำนะเนยอะไมันจีดับเขาได้ล่ะไฟมันลุกส้นแหงนะหลายคนตั้งคําถามกันไปหลายๆแนวต่างๆนานาะแต่เขาบอกเลยว่าประเทศเรามันมีข้อผิดพลาดตรงที่ว่าเป็นตัวเมืองหลวงแท้ๆนะลดับเพงังบ่มีอัน ฮอดสิบจุดจำอะบบหอดห้าจุดจำอะบบต้องไปสิบจุดหรอกไฟไหม้อันปีกี้แลน้นี่กะไฟไหม้ยังอันมองเฮดเวียกันผู้นำหะนะโดดรับเพลิงกันมาซะานะมีประสบการณ์มาแบบนั้นเราเป็นอย่างผู้นำประเทศลาวคือโบไส่ใจนะเป็นอย่างคือโบไส่ใจเรื่องควมพร้อมที่จะทับมือเรื่องพวกนี้ในเรื่องอุ ไฟมงไฟไหม้นะเฮ็ดต้อท่อลงไปคือประเทศเพิน่นไปเบิ่งบ้านเพิน่นเมืองเพิ่นนะนะไปเบิ่งแล้วเห็นโบแถวตามแขมทางเขาจะมีเด้นะที่มันมีหัวหน้าเบาะขึ้นมา่ะนะที่เขาใส่ตั้งอยู่นั่น่ะนะจะมีแถวแขมทางจะเห็นดูแหละนะมีลายลายจุดนะทั่วเมืองกรุงเทพเลยนะค่อยว่าเลยว่าประเทศไทยอะมีลายๆายจุด แถวภาคอีสานเขาก็มีคือกันนะเวลาเกิดปัญหาไฟไหม้ขึ้นมานะ่ะเขามีน้ําพ้อมที่จะดับนะถึงแม้ว่ารถตับเพลิงนะเขามาประัารหอดแต่เขาก็มีน้ําอยู่มงนั่นพรอมสเตนบายพอมช่วยเหลือนะ่ะเพราะว่าเขาเปิดออกมาดิดขึ้นมาหัวนั่นนะและาายย้วก็ใส่ยางมาต่อท่อแล้วก็ซีดรถอันน้ําไปอันนี้มันอย่างอีกอย่างก็บว่ามีรถตับเพลิงกับว่ามีเนาะถ้าแต่เขาบริจาคให้ควรซื้อเป็นของตัวเองนะควรซื้อ อยู่ในประเทศหนะ้าตัวเมืองมองจันควรถ้ามีให้หลายๆจุดโลดนะเวลาเกิดเหตุขึ้นมาี่กิ้งกั้งไปในมาภายในห้านาทีสิบนาทีนี่เสื้อว่าการสุญเสียมันก็การสุญเสียน้อยนะเสื้อว่าแนวใดเขากันยังเอาได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเงินคําเอยชีวิตตัวเองโลดเอยนะอันนี้จนโทษเรื่องเกิดตีห้านะกัวเขาจะมานะฟาแจ้งจังป้างและจังมหอดอันรดระเพิงหัน จะเอาอยางมาทันมอดจะเอาอยางมาทันอ่าช่วยสีวิตคุณนะทั้งทั้งที่อยู่ในประเทศเราะมันเป็นตัวเมืองแท้นะน่าจะมีความพร้อมที่จะหับเมือเรื่องพวกนี้นะไปหอดใส่อายไปทอดน,นั่นเดยเรื่องนี้ก็คือกันมันสําคัญรายที่สุดนะสถานการณ์เคยเกิด ขึ้นมาเมื่อก่อนอันนี้จะไปทมหาแถวบ้านนอกแล้วว่าเป็นอย่างแถวบ้านนอกบ่มีดดรถดับเพลิงบบมีจ้นะน่ะบบมีเลยนะ่ะแถวเมืองเน้อยกับ่บมีนะอันนี้เป็นตัวเมืองเวยงจันนี่นะดดรถดับเพลิงก็คือมาจากที่เขาส่วยเหลือเขายกให้นะ่ะบริจาคให้นั่นแหละว่าง่ายๆเลยนะรัฐบาลควรอ้อเงินซื้อนะ่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จําเป็นต้องใช้นี่ บ้านเงินเขาไฟไหม้หลายป่ะนี้หันภัยจะชดใส้ค่าเสียหายที่เสียไปภัยจะชดใส้หรบนี้หันหลายๆเทือที่เห็นอยู่แถวบ้านนอกไฟไหม้มาหันไฟไหม้เงินของเขามาหันต้องเสียและก็เสียไปคนที่อ่าประชาชนคนทั่วไปก็เห็นใจก็อ้อนเงินซ้อยเหลือกันนะแต่นี่เงินคนรวยคือเลือดห้าทคนรวยนะบุคคลเราเห็นอ่าหยังมาดอกนะจึงว่าได้เงินหลังง่ายปนั่นหันนะเพราะว่ามีการกวดสอบนะ ซึ่งปัญหาหลายๆคนก็โยงขึ้นมาจับตามองขึ้นมากับเรื่องโอ้เขาเป็นเรื่องอื่นบอน่อนอกจกแกที่ิดว่าอันอเกิดไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้อันนั้นหันกระทากันก็สอบต่อไปรัฐบาลควรสสใจนะคะลดระเพิงจากเสาคันมาตั้งไว้ในเบียงจันในเด้อนะหรือว่าแถวบ้านนอกบ้านนาก็ควรมีบ้านละคันบ้านละคันไปใสรถนะเกิดยังมาเนี่ยเขาจะได้ไปดับทันนะแล้วก็เฮ็ดลงมือเฮ็ดต้อท่อต้อย่างไปนะ ในพื้นดินหันเบื้องประเทศอื่นเขาแล้วก็น,นำสายสายไฟที่มันได้มาตรฐานสาอยู่ในประเทศมาเป็นสายไฟก็เก้าๆหั่นนะเด้อนะควรแก้ไขได้